เมื่อมีคนถามคุณว่าเงินเดือนเท่าไหร่ คุณควรตอบว่าเงินเดือนผมก็ดีครับ แต่ไม่ดีเท่าคำถามนี้หรอกครับ เมื่อคุณไปที่ร้านกาแฟ ซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วถ่ายรูป พนักงานพูดว่าไม่เคยเห็นใครแปลกแบบนี้ ดื่มกาแฟยังต้องถ่ายรูปอีก คุณควรตอบอย่างไรคำตอบที่ไม่ฉลาดทำไมล่ะ มีปัญหาอะไรไหมคำตอบที่ฉลาดเนี่ยการถ่ายรูปเป็นนิสัยของผม การเสิร์ฟกาแฟเนี่ยเป็นงานของคุณ เมื่อคนอื่นชมว่าคุณสวยจริง ๆ คุณควรตอบว่า ฉันชอบคบหากับคนที่มีรสนิยมดีแบบคุณค่ะ เมื่อคุณกินข้าวกับผู้บริหาร แล้วผู้บริหารพูดติดตลกว่า กินข้าวกับสาวสวยแบบนี้ ไม่ต้องดื่มเหล้าก็เมาแล้ว ตอนนั้นคุณควรตอบว่าอย่างไรคำตอบที่ฉลาดนะครับ ท่านยังไม่แตะเรา ฉันก็ได้รับประโยชน์แล้วค่ะคำตอบที่ฉลาดยิ่งกว่า ผู้หญิงสวยมีเยอะค่ะ แต่ผู้บริหารที่น่าสนใจนี่หายาก เมื่อมีคนถามคุณว่าชอบผู้บริหาร A หรือผู้บริหาร B มากกว่ากัน คุณควรตอบว่า จะใช้คำว่าชอบกับผู้บริหารไม่ได้หรอกค่ะ ต้องใช้คำว่าเคารพถึงจะถูกฉันเคารพทั้งสองท่านค่ะ เมื่อผู้บริหารชมว่าคุณทำงานเก่ง คุณควรตอบว่าแม่ทัพเก่งย่อมไม่มีลูกน้องอ่อนแอ ทั้งหมดนี้ก็เพราะการนำที่ยอดเยี่ยมของท่าน ฉันจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เมื่อคุณไปเยี่ยมผู้บริหาร แล้วผู้บริหารพูดว่าครั้งหน้ามาไม่ต้องเอาของมาฝากนะ เป็นคนในบ้านทั้งนั้นแหละ ตอนนั้นคุณควรตอบว่าอย่างไรคำตอบที่ผิดค่ะฉันรู้แล้วคำตอบที่ฉลาดเนี่ยท่านไม่เพียงเป็นผู้ใหญ่ที่ฉันเคารพเนี่ยแต่ยังเป็นผู้บริหารของฉันด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของฝากค่ะ แต่เป็นน้ำใจและคำอวยพรของฉัน ถ้าไม่ได้เอาน้ำใจและคำอวยพรมาเยี่ยมท่าน ฉันไม่สบายใจค่ะ ฉันรู้ลิมิตของตัวเองดีค่ะ เมื่อผู้บริหารส่งซองเงิน หนึ่งหมื่น บาทในกลุ่มบริษัทเพื่อแสดงความยินดี และคุณโชคดีได้รับ ห้าพัน บาท ผู้บริหารพูดว่าโชคดีนะ คุณควรตอบว่าอย่างไรคำตอบที่ฉลาด โชคของฉันสู้ความใจกว้างของท่านไม่ได้ค่ะคำตอบที่ฉลาดยิ่งกว่า ความใจกว้างของท่านสร้างโชคให้ฉันค่ะ มีผู้บริหารอย่างท่านถือเป็นพรของทุกคนในสังคมนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตไม่ใช่เงินหรืออำนาจ แต่คือวิธีการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนซื่อขาดความละเอียดอ่อน เจอเรื่องอะไรก็ล้นลานไม่รู้จะรับมืออย่างไร ฉันแนะนำให้คุณพยายามอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบ ศิลปะแห่งการสื่อสาร หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณแก้ปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับการสื่อสาร เมื่อเข้าใจวิธีแล้วไม่ว่าเรื่องใหญ่หรือเล็ก คุณก็สามารถพูดต่อหน้าคนอื่นได้อย่างมั่นใจ ดึงดูดและน่าสนใจ จุดเด่นที่สุดของหนังสือเนี่ยคือมีประโยคตัวอย่างครบถ้วน เช่น การพูดในที่ประชุมรายงานความคืบหน้า คำอวยพรในงานสังคม สัมภาษณ์งาน คำกล่าวในงานแต่งหรือพิธีรับปริญญา แม้แต่การตอบโต้คำถามเสียมารยาท แต่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ของคุณไว้ได้ ทุกสถานการณ์มีตัวอย่างเฉพาะให้ฝึกทีละประโยค แค่ฝึกอย่างจริงจัง คุณจะกลายเป็นคนที่พูดเก่งตอบโต้คล่อง ฉันขอแนะนำอย่างจริงใจให้คุณมีหนังสือเล่มนี้ เมื่อคุณรู้วิธีพูด โอกาสก้าวหน้าจะมาหาคุณเอง